ละครชาตรี เป็นละครที่มีความเก่าแก่ที่สุดของไทย และยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแขนงหนึ่ง ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ละครชาตรีมาจากทางใต้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม โดยผู้ที่มีความสามารถในการแสดงโนราชาตรี ได้รวมตัวกันตั้งคณะละคร จนเป็นที่ขึ้นชื่อและฝึกหัดสืบทอดกันต่อมาหลายชั่วอายุคน ทั้งยังเรียกการแสดงนี้ใหม่ว่า ละครชาตรี ที่มีชื่อเสียงสืบมาจนปัจจุบัน ในจังหวัดสมุทรปราการได้รับอิทธิพลการแสดงละครชาตรีจากเมืองเพชร โดยครูเพชรได้ย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลบางปลาจังหวัดสมุทรปราการ เดิมทีชาวบ้านแถวบางปลามีการร้องรำทำเพลงและมีวงดนตรีไทยมาก่อน เมื่อครูเพชรอพยพเข้ามา จึงมีการก่อให้เกิดการเล่นละครชาตรี ซึ่งมีการวางรากฐานถ่ายทอดรูปแบบการแสดงแบบอย่างเดียวกับละครชาตรีเมืองเพชร โดยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ มักจะนิยมแสดงละครชาตรีในงานบวงสรวง แก้บน หรืองานตามเจ้าภาพว่าจ้างต่างๆ
คณะสอนน้ำศิลป์เรานะครับ ตอนนี้ผมนายศักดิ์ชัยผู้ดูแลเป็นรุ่นที่สามครับ สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ครับ แล้วมาตกมารุ่นรุ่นพ่อ แล้วมาคือตอนตอนนี้ผม พ่อเสียก็คือผมได้รับสืบทอดมานะครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นที่สามครับ ที่ที่เราสืบสืบทอดมาก็คือการการบรรเลงปี่พาทย์นะครับ เราเราจะเน้นการบรรเลงปี่พาทย์ เป็นเป็นเป็นกรณีถามว่าพิเศษไหมมันก็ไม่พิเศษครับ คือมันสืบทอดมาปี่พาทย์เราเน้นปี่พาทย์เป็นหลักครับ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ จะสืบสืบทอดละคร มันก็ต้องมี ทั้งผู้ให้กับผู้รับ ผู้ให้ก็คือ ต้องมีครู สืบทอดให้เด็กรุ่นหลัง นะครับ มันก็จะมีครูหัดละคร แล้วก็ผู้รับก็คือ เด็กเยาวชนรุ่นรุ่นหลังมารับสืบทอดต่อไปนะครับ นี่ก็คือการหัดละคร มันถึงจะไม่สูญหายครับ
นอกจากนี้ ละครชาตรีในตำบลบางปลา ยังมีการแสดงตามงานแก้บน บวงสรวงต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ในปัจจุบัน ละครชาตรีมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย มีการปรับเปลี่ยนตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นอยู่ การแสดงมีความร่วมสมัยมากขึ้น เช่น มีการเล่นกับคนดูมากขึ้น เพื่อให้เกิดความเข้าถึงทั้งคนดูและตัวละคร เป็นต้น